โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับ ที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ก็อยู่กันที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับเพชรยนต์ สาขาหนึ่งนะครับผม ถ้าพี่ๆสนใจอยากเข้ามาดูรถหรือว่าเข้ามาทดลองขับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมาไม่ถูกโทรมาสอบถามเส้นทางกับผมได้เลยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยครับผม รถปี สองพันสิบเก้า กับราคาพิเศษครับผม ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองหมื่นบาทครับผม ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะ แต่ว่าสภาพใกล้เคียงกันเลยครับผม ได้มาเป็นสีขาวมุกด้วย อันนี้ก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดห้าเก้า ผ่อนสบายๆนะครับผม โอเคครับ มาเรามาดูรีวิวด้านรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะ ได้มาเป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี ครับผม เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light โคมไฟใสๆนะครับผม แล้วก็มีเส้นโครเมียมลากตัดยาวมาครับ ถึงกรอบไฟเลย กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมสามชั้นนะครับผม ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ตามสไตล์ Fortuner ครับ โลโก้ไม่มีรอยสนิมขึ้นนะครับ ไม่มีรอยถลอก แล้วก็ช่วง part ด้านล่างนะครับผม กันชนหน้าก็ได้มาเป็นไฟตัดหมอกครอบด้วยโครเมียมครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลย ทะเบียน สี่หกสอง นะครับ ทะเบียนเลขจำง่ายเลขสวยๆ นี่ครับ ให้ดูที่สัดส่วนโค้งเว้าและรอยต่อนะครับผม ผิวพรรณของสีรถ เดิมๆทั้งคันนะครับ สีขาวมุก ดูง่ายๆนะครับผม ไม่มีการกลับสีมาแน่นอน เพราะสีเท่ากันเสมอกันทุกด้าน สีเดิมๆครับ ล้อแม็กอัลลอย แม็กขอบ สิบแปด นะครับผม แม็กเดิมๆจากโรงงานสี two-tone แม็กหกรูครับผม รัดมาด้วยยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นเลย ยางปีใหม่ๆนะครับ ดอกยางยังแน่นๆอยู่ สามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยครับ มาครับมาต่อกัน กระจกมองข้างนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวหลอด แอล อี ดี ติดมาให้แล้ว สวยๆเลยครับ เวลาเปิดก็มองเห็นกันชัดเจนนะ ให้ดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับผม รถค่อนข้างใหญ่นะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนครับผม เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกด้วย สีค่อนข้างแบบ หลายคนตามหานะครับสำหรับสีขาวมุก มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม พร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นี่ครับ เวลาเปิดฝาท้ายก็กดปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดได้ที่รีโมทเลยฝาท้าย ใช้งานง่ายๆนะครับ สะดวกสบาย บางครั้งพี่ๆถือของมาเยอะเงี้ย ก็ไม่อยากลำบากมากดปุ่มเปิดใช่ไหม ก็สามารถกดปุ่มได้ที่รีโมทเลย หรือว่าจะเปิดปิดที่ฝาท้ายก็กดได้ที่ปุ่มนี้เลยครับผม ใช้งานง่ายๆนะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลเข้มทำให้ดูเรียบหรูนะครับผม พับขึ้นด้านข้างได้ ไม่มีแกว่งแน่นอน ไม่มีโยกนะครับ แนบสนิท สามารถวางสัมภาระได้เพิ่มขึ้นนะทำให้ด้านหลังดูใหญ่ขึ้นนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆ ถ้าพี่ๆแบบว่ามีผู้โดยสารเนี้ย หรือว่าไปกับครอบครัวเยอะๆ ทั้งครอบครัวก็สามารถพับเบาะลงมา เป็นที่นั่งผู้โดยสารแถวที่สามได้ครับผม หรือว่าจะใส่คาร์ซีทสำหรับลูกเล็กเบบีก็ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันในภายในห้องโดยสารนะ ในห้องโดยสารนะครับผม ด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัดกับสีดำ ดูหรูหรามากๆครับ ฟังก์ชันก็จะเยอะๆครบๆนะ นี่ครับ ภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบาย เดินทางไกลไม่เหนื่อยไม่ลำบากแน่นอนครับ แล้วก็มีแอร์แถวหลังมาให้เรียบร้อยครับ สามารถ control เองได้เลยควบคุมได้ตามสบายเลยครับผม มีปลั๊กชาร์จแบตมาให้ ครบๆครับผม เหยียดขาได้สุดนะ ศีรษะก็ไม่ติดเพดาน นี่ครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม แล้วก็มีปุ่มล็อกมาให้ แผงประตูด้านข้างนะครับ ฝั่งคนขับคุมโทนมาด้วยสีน้ำตาลเข้มเช่นเดียวกัน แล้วก็กระจกไฟฟ้า สี่ออโต้นะครับผม นี่ครับ ด้านในสภาพเนียบๆกลิ่นหอมๆ เบาะหนังสีน้ำตาลครับ ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยขาดแน่นอน เบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านในก็จะดูหรูหราขึ้นมานะ เป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายนะครับหรูหรา โอเค เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันสักเล็กน้อย นี่ครับสตาร์ททีเดียวติด แอร์เย็นฉ่ำนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ สีสันสวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายตัววัดรอบปกติแล้วฝั่งขวาก็ตัววัดความเร็ว อันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้น ถือว่าใช้งานมาไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็ คุ้มค่ากับราคาอยู่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับ หนังไม่มีถลอก ไม่มีแตกลายงานนะครับ ดูดูสภาพพวงมาลัย เจ้าของคนเก่าน่าจะใช้งานมาน้อยมากๆนะ เพราะว่าพวงมาลัยแบบสีเดิมๆเลย เปิดไฟให้ดูสักเล็กน้อยมีไฟสว่างนะครับ แล้วมาเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถ control เสียงควบคุมเสียงได้ นี่ครับคนขับสนุกมาก มีเกียร์ paddle shift ด้วย นั่งก็สบายนะครับ เพราะว่า ผมปรับเบาะดู เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้หลายระดับ ตามสรีระของร่างกายพี่ๆเลยครับ ด้านหลังก็สบายเหมือนกันนะ แต่ด้านหน้าสบายกว่าแล้วก็สนุกด้วยครับสำหรับคนขับนะ ผมถ้าเป็นตัวผมเองอะผมชอบขับมากกว่านะเป็น Fortuner เพราะว่า สบายจริงๆครับ แล้วก็ขับสนุกด้วย คอนโซลตรงกลางนะครับ มีจอ touch screen ได้ วิทยุ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เปิด Navigator เชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าจะเป็นเสียบสาย ยู เอส บี ก็สามารถทำได้หมดนะครับผม touch screen ได้ตามปกติ มี เอส ดี card มาให้เรียบร้อย นี่ครับ control ได้ปกติเลย เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นฉ่ำแน่นอน อันนี้ขนาด ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เย็นขนาดนี้ สีแรงขึ้นมาหน่อยลมหน่อยครับ เสียงเข้าไมค์โอเค Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับด้านในก็จะหรูหราอลังการแบบนี้ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับถือว่าดีไซน์มาได้สวยงามมากครับ และด้านนอกเป็นสีขาวมุกซะด้วย พี่ๆน่าจะตามหากันเยอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึง โอเค นี่ครับผม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ เครื่องยนต์สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีการรั่วซึมหรือไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนี่ครับ สภาพทรงสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับขับเคลื่อนสองล้อ รถปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นบาทครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผม และก็ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเพียง สองจุดห้าเก้า เท่านั้น ใครสนใจรีบจับจองกันเข้ามานะครับ แล้วก็ขอฝากให้พี่ๆช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับ เจ้าตัว Toyota Fortuner ยอดนิยมของประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ